สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาแถวนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Michiru Bookshelf นะคะ เราเปิดช่องนี้มาเพื่อที่จะมาเมาส์มอยหนังสือที่เราอ่านจบไปนะคะ ก็อาจจะเป็นหนังสือที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าบางทีเราอ่านหนังสือแล้วเราก็อยากจะพูดอะไรถึงมันสักหน่อยนะคะ ก็เลยอยากจะมีพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เมาส์นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาประเดิมด้วยการรีวิวนิยายเรื่อง Ravishing the Heiress นะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยว่ารักซ้อนซ่อนใจ นิยายเล่มนี้นะคะ เป็นนิยายแนว historical romance ก็คือเป็นนิยายรักแนวย้อนยุคนะคะ เขียนโดยคุณเชอรี่โทมัส ซึ่งเราอ่านเรื่องนี้เป็นฉบับแปลภาษาไทยนะคะ ของสำนักพิมพ์แก้วกานต์ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันอยู่ใน ชุดเป็นนิยายชุด Fitzhugh Trilogy นะคะ ก็คือเป็นนิยายชุดเดียวกันที่มีทั้งหมด 3 เล่มด้วยกัน แล้วก็เป็นเรื่องราวของพี่น้อง 3 คนในตระกูล Fitzhugh นะคะ แต่ว่าแต่ละเล่มเนี่ย มันจะแยกเป็นคู่หนึ่งไปเลย เล่ม1ก็พระเอกนางเอกคู่หนึ่งเล่ม2ก็พระเอกนางเอกอีกคู่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อ่านแต่ละเล่มแยกกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดนะคะ และเราอ่านชุดนี้ครบทั้ง3เล่มแล้วนะคะ เรารู้สึกชอบเล่มรักซ้อนซ่อนใจที่สุด ชอบเล่มเนี้ย Ravishing the Heiress เนี่ยมากที่สุดนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาเล่าเรื่องย่อกันก่อนใช่ไหมคะ เราจะเล่ากันแบบไม่สปอยเนื้อหาสำคัญนะคะ ก็ Ravishing the Heiress หรือว่ารักซ้อนซ่อนใจเนี่ย เป็นนิยายย้อนยุคที่ดำเนินเรื่องในประเทศอังกฤษช่วงปลายยุควิกตอเรียนนะคะ ก็ประมาณคศ 1800 ปลายๆอ่ะ ก็เป็นยุคเดียวกับเชอร์ล็อกโฮมนะคะ นางเอกของเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่ามิลลิเซนต์หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆว่ามิลลี่นะคะ ตอนเริ่มเรื่องอ่ะมิลลี่เนี่ยเป็นสาวน้อยอายุแค่ 16 ปีเท่านั้นเองนะคะ มิลลี่เป็นลูกสาวของนักธุรกิจปลากระป๋องผู้ร่ำรวยนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นสามัญชนอะ แล้วในยุคสมัยนั้นยุควิกตอเรียนเนี่ย ต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนอะถ้าเกิดไม่ใช่ขุนนาง ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะก็จะถือว่ายังไม่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อของมิลลี่เนี่ยที่เป็นมหาเศรษฐีปลากระป๋องเนี่ยเขาก็เลยจับลูกสาวอะไปแต่งงานกับพระเอกที่เป็นขุนนางนะคะ ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้ มีชื่อว่าฟิตส์นะคะ ฟิตส์เนี่ย เป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นอายุ 19 ปี เรียนอยู่โรงเรียนอีตันนะคะ โรงเรียนไฮโซเนี่ย ก็ ฟิตส์ตอนแรกเขาก็เป็นแบบคนในชนชั้นขุนนางแหละ แต่ว่าเขาไม่มีบรรดาศักดิ์อะไร แต่ว่าจู่ๆญาติเขาที่เป็นท่านเอิร์ลเนี่ยก็ตาย แล้วบรรดาศักดิ์ก็เลยตกทอดมาถึงฟิตส์โดยกระทันหันนะคะ แต่ว่าฟิตส์เนี่ย มีคนรักอยู่แล้วชื่ออิซาเบลนะคะ แล้วฟิตส์กับอิซาเบลเนี่ยเขาก็รักกันหวานชื่นมาก แต่ว่าทีเนี้ยพอฟิสเขาได้ตำแหน่งเอิร์ลมา ฟิสเขาก็เลยต้องมาแต่งงานกับมิลลี่ที่เป็นคนรวย เพราะว่า ฟิสเนี่ยถึงจะได้ตำแหน่งมา แต่ว่าตำแหน่งนั้นอะมันก็มาพร้อมกับคฤหาสน์ที่ต้องซ่อมแซม แล้วก็ คือเขายากจนอะเขามีบรรดาศักดิ์แต่ว่าเขาไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการเงิน ส่วนมิลลี่ที่เป็นนางเอกเนี่ยเป็นคุณหนูบ้านรวยนะคะ แต่ว่ามิลลี่เนี่ยมีเงินแต่ว่าไม่มีบรรดาศักดิ์เพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันก็เลยจะลงตัวใช่ไหมคนหนึ่งมีเงินไม่มีบรรดาศักดิ์อีกคนมีบรรดาศักดิ์แต่ไม่มีเงิน ซึ่งมันเหมือนจะเป็น win-win situation ที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าฟิสพระเอกของเรื่องเนี่ย มีคนรักอยู่แล้วชื่ออิซาเบลใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่ฟิสต้องมาแต่งงานกับมิลลี่เนี่ย มันก็เลยเป็นการแต่งงานแบบไม่เต็มใจคือฟิสเนี่ยพระเอกของเรื่องเนี่ยฝืนใจมากๆนะคะในการแต่งงานครั้งนี้แต่ว่านางเอกมิลลี่เนี่ย เขาตกหลุมรักฟิสตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันอะแล้วมิลลี่เขาก็ฉลาดเขาดูออกว่าพระเอกเนี่ยฟิสเนี่ยไม่เต็มใจที่จะแต่งงานกับเขามิลลี่เขาก็เลยไปเสนอกับฟิสว่า เอางี้ละกัน หลังจากแต่งงานไปแล้วอะเราสองคนจะทำตัวเหมือนไม่ได้เป็นสามีภรรยากันไปสักระยะหนึ่งก็คือทำเหมือนเป็นเพื่อนที่แค่มาอยู่อาศัยในบ้านหลังเดียวกันเฉยๆ ต่างคนก็จะต่างมีอิสระเต็มที่ฟิสอยากไปทำอะไรอยากไปเที่ยวหรือว่าอยากไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ตามสบายเลยมิลลี่แบบเปิดโอกาสให้เต็มที่ ซึ่งฟิสอะเขาไม่ได้ชอบมิลลี่เขาไม่ได้อยากแต่งงานกับมิลลี่เขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าจะได้มีอิสระไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็ตกลงกันว่า งั้นก็ทำตามนั้นแต่งงานกันแต่ในนามไปก่อน แล้วก็จะอยู่ด้วยกันเฉยๆโดยไม่ทำอะไรกันในฐานะสามีภรรยาเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด8ปีเขาตกลงกันไว้ที่8ปีนะคะ แล้วทีนี้ เวลามันก็ผ่านมา7ปีกว่าๆหลังจากแต่งงานกันเกือบจะครบ8ปีที่สัญญากันไว้แล้ว จู่ๆอิซาเบลที่เป็นคนรักเก่าของฟิชเนี่ย ก็กลับเข้ามาในชีวิตของฟิชในฐานะแม่ม่ายนะคะ คือหลังจากฟิชเขาแต่งงานกับมิลลี่ไปแล้วพระเอกนางเอกแต่งงานกันใช่ไหม อิซาเบลเนี่ยที่เป็นคนรักเก่าอ่ะเขาก็ไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นอีกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผ่านมา7ปีกว่าเนี่ยสามีของอิซาเบล ก็ป่วยตายนะคะเพราะฉะนั้นอิซาเบลเนี่ย ก็เลยกลายมาเป็นสาวโสดอีกครั้งหนึ่ง ฟิชที่รู้เรื่องนี้ก็เลยอยากจะกลับไปสานสัมพันธ์กับอิซาเบลที่เป็นรักแรกก็คือคิดจะทิ้งภรรยาไปอ่ะ แล้วภรรยาก็รู้เรื่องนี้ด้วยนะนางเอกก็รู้เพราะว่าเขาก็พูดกันตรงๆอ่ะฟิชก็มาบอกว่าเนี่ยอิซาเบลกลับมาแล้วนะผมจะกลับไปสานสัมพันธ์กับอิซาเบลนะมิลลี่ก็แบบโอเคได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นภรรยาที่ใจกว้างมาก แต่ทีเนี้ย ก่อนที่ฟิชจะกลับไปหาอิซาเบลเนี่ย ฟิชเขาก็คิดว่าเฮ้ย เราต้องทำหน้าที่ในฐานะสามีให้กับมิลลี่ก่อนสิเพราะว่าเราแต่งงานกันมาตั้ง8ปีแล้วตัวฟิชเองเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากเงินของมิลลี่ใช่ไหมเขาก็คิดว่า เราต้องมีความสัมพันธ์กันแบบสามีภรรยาจริงๆก่อนเพื่อให้มิลลี่เนี่ยมีลูกแล้วลูกก็จะได้คอยดูแลมิลลี่แทนเขาระหว่างที่เขาไปอยู่กับ รักแรกของเขาเนี่ย เป็นความคิดที่แบบ อ่านแล้วหงุดหงิดมากแต่ว่านั่นแหละเนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้นะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นรีวิวของเรานะคะเป็นความคิดเห็นนั่นแหละ คือนิยายเรื่องนี้ถ้าจะสรุปสั้นๆอ่ะ keyword ของมันก็คือรักข้างเดียวนั่นเอง พระเอกนางเอกของเรื่องเขาแต่งงานกันตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะแต่ว่านางเอกมิลลี่เนี่ย เขาแอบรักสามีข้างเดียวมาตลอด8ปี ซึ่งระหว่าง8ปีเนี้ย มิลลี่ก็คาดหวังนะว่าสักวันหนึ่งสามีอาจจะหันมารักเธอบ้างก็ได้แต่ว่าทุกครั้งที่มิลลี่มีความหวังขึ้นมาพระเอกนะฟิชเนี่ยก็จะชอบทำอะไรที่มันดับความหวังของมิลลี่อ่ะ อย่างเช่นไปคบหากับผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนอ่านรอบแรก เราหงุดหงิดพระเอกมากเลยนะเพราะเขาดูเป็นพระเอกที่ใจร้ายมากอ่ะสงสารนางเอกอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วฟิชอ่ะ เขาเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งเลยนะคะคือเขาทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีของมิลลี่มาตลอด แล้วจากที่ตอนแรกฟิชเขา ไม่ชอบมิลลี่อ่ะเพราะว่ามิลลี่คือคนที่ทำให้เขากับแฟนเก่าทำให้เขากับอิซาเบลเนี่ยต้องเลิกกันใช่ไหม เขาก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกันคอยดูแลใส่ใจกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องราวอ่ะ มันเล่าจากมุมของมิลลี่เยอะกว่ามันเลยทำให้ฟิชดูใจร้ายกับภรรยามากๆนะคะ แต่ถ้าเราคิดในมุมมองของฟิชอ่ะ มันก็เข้าใจได้นะเพราะว่า ฟิชเขาไม่รู้ว่าภรรยารักเขา เขานึกว่าภรรยาเขารักคนอื่นอยู่เพราะว่ามิลลี่อ่ะเคยบอกฟิชตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆว่าฉันรักผู้ชายคนหนึ่งอยู่แต่ว่าผู้ชายคนนั้นแต่งงานแล้วฟิชก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ มิลลี่เองก็ต้องเลิกกับผู้ชายคนนั้นเพื่อมาแต่งงานกับเขาเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมิลลี่จงใจพูดให้ฟิชเข้าใจผิดมิลลี่หมายถึงฟิชนั่นแหละ ก็คือแต่งงานแล้วก็คือฟิชใช่ไหมแต่ว่าฟิชรักคนอื่นไง มิลลี่ก็แกล้งพูดให้สามีนึกว่าเธอรักคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบเป็นแค่เพื่อนกันมาตลอด8ปีนะคะแล้วการกระทำที่ดูใจร้ายของฟิชเนี่ย มันมีเหตุผลรองรับหมดเลยนะคือเขาไม่ใช่ คนที่ใจร้ายเพราะนิสัยเสียเขาใจร้ายเพราะความไม่รู้ของเขามากกว่าคือถ้าฟิชเขารู้ว่าภรรยารักตัวเองเขาก็คงไม่มีผู้หญิงอื่นแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้นะแต่ว่า นั่นแหละอ่านแล้วมันก็ยังโมโหอยู่ดี เพราะว่านางเอกน่าสงสารมากนะคะ แล้วเล่มเนี้ยเราอ่านซ้ำหลายรอบด้วยนะเพราะว่าเราชอบความขมของมันนะคะ คือมันเป็นนิยายรักข้างเดียวที่จริงๆแล้วพล็อตเรื่องมันธรรมดานะก็คือแอบรักสามีข้างเดียวแล้วสามีไม่รักตอบสักทีนะคะ แต่ว่าการบรรยายของคนเขียนอ่ะเขาเขียนออกมาได้ขมมากไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนนะคะ อย่างเช่นตอนต้นเรื่องที่พระเอกนางเอกแต่งงานกันอ่ะ เขาก็เขียนบรรยายว่านางเอกอ่ะไม่กล้ามองหน้าพระเอกเลย แล้วนางเอกก็หันไปเห็นคนรักเก่าของพระเอกแบบทำหน้าทุกข์ทรมานมากใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาอะไรเงี้ยนางเอกก็หันไปมองหน้าพระเอกแล้วพระเอกก็แบบทำหน้าเหมือนโลกแตกสลายอะไรเงี้ย นางเอกก็เลยรู้สึกผิดที่โอ้นี่ฉันเป็นคนมาพรากคู่รักคู่นี้ออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยโหอ่านแล้วมันแบบ การบรรยายความรู้สึกมันมีความละเอียดอ่อนทางอารมณ์มากๆอ่านแล้วมันทำให้เรารู้สึก เจ็บปวดไปกับนางเอก มากๆอ่านแล้วอินมากนะคะบอกเลย แล้วก็เราวิธีการเล่าเรื่องของเล่มเนี้ยมันจะเป็นแบบตัดสลับระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะคะก็คือ เล่าช่วงที่พระเอกนางเอกยังเป็นเด็กวัยรุ่นที่เขาแต่งงานกันตอนพระเอกอายุ19แล้วนางเอกอายุ16อ่ะ แล้วก็เล่าสลับกับช่วง8ปีต่อมานะคะ ตอนที่อิซาเบลแฟนเก่าของพระเอกกลับเข้ามาในชีวิต ซึ่งปกติเราอ่ะ ไม่ค่อยชอบนิยายที่เล่าเรื่องแบบตัดสลับอดีตกับปัจจุบันแบบนี้เท่าไหร่แต่เราว่าเรื่องเนี้ยเขาทำได้ดีนะคะ มันทำให้เรารู้สึกอยากพลิกหน้ากระดาษต่อไปเรื่อยๆทำให้อยากรู้เรื่องราวทั้งในอดีตและปัจจุบันของทั้งคู่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปยังไงเขากลายมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงทั้งที่ตอนแรกเขาไม่ได้อยากแต่งงานกันอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ขมอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องราวมันยังมีความสนุกน่าติดตามทำให้อยากพลิกหน้ากระดาษต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ Ravishing the Heiress เนี่ยรักซ้อนซ่อนใจโดยคุณเชอร์รี่โทมัสเนี่ย เราแนะนำสำหรับใครก็ตามที่ชอบอ่านอะไรขมๆนะ <laughs> ชอบอ่านอะไรที่มัน ทุกข์ทรมานทำลายจิตใจคนอ่านฟังดูแย่เนาะแต่ว่าการบรรยายเขาแบบอ่านแล้วมันขมจริงนะ แต่ว่าเล่มนี้มันเป็นนิยายโรแมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจึงจบลงอย่าง happy ending นะคะคือไม่ต้องกลัวว่ามันขมจนอ่านจบแล้วจะรู้สึกแย่เพราะว่าสุดท้ายแล้วพระเอกนางเอกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแหละเพียงแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันจะขมมันจะมีความทุกข์ระทมนะคะใครที่ชอบนิยายที่แบบว่าอ่านแล้วว่า โอ้เจ็บปวดเหลือเกินสงสารนางเอกอะไรเงี้ยแนะนำมากๆเลยนะคะเล่มเนี้ยอ่านแล้วว่าโอ๊ย อยากอุ้มนางเอกหนีไปหาผู้ชายที่ดีกว่านี้มากเลยแต่แบบก็อย่างที่บอกว่าฟิสเขาแบบ ไม่ใช่พระเอกที่เลวร้ายขนาดนั้นนะคะแค่เขาโง่ไปนิดนึง <laughs> ก็สำหรับใครก็ตามที่ สนใจ อ่านนะคะก็ซื้อเล่มภาษาไทยได้ที่สำนักพิมพ์แก้วกานต์นะคะแต่ว่าเล่มนี้ภาษาไทยไม่มีอีบุ๊กนะคะมีแต่เล่มกระดาษก็ติดต่อไปซื้อกับสำนักพิมพ์ได้นะคะทาง Shopee หรือว่าทาง Facebook ของสำนักพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบอ่านภาษาอังกฤษ ก็ภาษาอังกฤษก็มีอีบุ๊กแหละก็หาซื้ออีบุ๊กเอาก็ได้ง่ายๆนะคะ แนะนำมากจริงสำหรับใครก็ตามที่ ชอบอะไรขมๆนะ เราก็ขอจบการรีวิวนิยายเล่มนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ค้นพบ channel นี้นะคะขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะถ้าใครฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเผื่อว่าวันไหนอยากจะมาเมานิยายอีกนะคะขอบคุณค่ะ